Yeah.
มาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างค่ะ เรียกได้ว่ายังร้อนแรงทะลุปลอดฉุดไม่อยู่เลยจริงๆนะคะสำหรับกระแสตอบรับจากคอนเสิร์ตของบอยแบนด์เกาหลีอันดับหนึ่งอย่างหนุ่มๆ EXO โดยหลังจากที่พวกเขานะคะได้เปิดขายบัตรคอนเสิร์ตครั้งที่ 3 ของพวกเขาในประเทศไทย อย่างคอนเสิร์ต EXO Planet Number 3 The Exodium in Bangkok ในวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมา บัตรคอนเสิร์ตของพวกเขาทั้ง 2 รอบนะคะก็ได้ถูกจำหน่ายหมดลงภายใน 3 นาทีเท่านั้นค่ะ และก่อนที่จะไปสนุกกับพวกเขาในคอนเสิร์ตวันเสาร์ที่ 10 และอาทิตย์ที่ 11 กันยายนนี้ หนุ่มๆเขาก็ได้ส่งคลิปพิเศษสุดน่ารักมาอุ่นเครื่อง พร้อมกับหยอดภาษาไทยชุดใหญ่ เอาใจชาว EXO-L กันด้วยค่ะ จะน่ารักแค่ไหนไปชมกันได้เลยค่ะ
하나 둘 셋.
สวัสดีครับ
하나 둘 셋.
와, 안녕하세요. 네, 여러분, 똠양꿍, 팟타이 그리고 사와디카, ขอบคุณครับ, 랑랑 쭉쭉 하면 뭐 생각나죠?
태국입니다. 네, 맞습니다. 저희 엑소가 세 번째 콘서트 EXO Planet 3 The Exodium으로 태국 EXO-L 여러분들을 찾아갑니다.
네, 이번 공연이 벌써 엑소의 세 번째 공연이잖아요.
그렇죠.
항상 저희의 공연을 즐겁게 관람해주시는 태국 팬분들을 또 만날 생각에 너무나 즐거운데요. 2016년 9월 10일, 9월 11일 임팩트 아레나 무앙텅
타니.
타니, 무앙텅타니죠. 그렇죠. 임팩트 아레나 무앙텅타니에서 여러분들과 이틀 동안 함께하기로 했습니다.
네, 이번에도 저희가 여러분들을 위해 멋진 무대와 즐거운 공연을 준비했으니까요. 다 함께 오셔서 함께 즐거운 시간 보내셨으면 좋겠습니다.
네, 태국 엑소의 여러분, 저희 엑소와 함께 신나게 즐길 준비 되셨습니까?
네.
그러면 여러분, 뽕나풍카!
โอ้โห อยากเจอพวกเขากันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ใครที่มีบัตรอยู่ในมือแล้วก็อดใจรอกันอีกนิดนะคะ แล้วพบกันวันที่ 10 และ 11 กันยายนนี้ ณ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ รับรองว่า Asian POPUP ของเราจะต้องไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชาว EXO-L ได้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะ